สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรามารีวิวกองทุนอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นของอสังหาริมทรัพย์กันอีกแล้วเนาะ อสังหาริมทรัพย์ผมรีวิวไปหลายตัวแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Principal นะครับ ของกสิกรนะครับ หรือของ ที เอ็ม บี อะไรก็ตามนะครับ มีมากมายหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่ากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลายนะครับ ส่วนวันนี้เราหยิบยกกองทุนอสังหาริมทรัพย์ประเทศไทยกันบ้างนะครับ ลงทุนในอุตสาหกรรมที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ล้วนๆอาจจะมีหุ้นบ้างนะครับ แต่ว่าลงในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ก็เป็นของค่าย แอล เอช นะครับ ซึ่ง แอล เอช เนี่ยก็เราก็รู้background กันอยู่แล้วนะครับว่า Land and House เนี่ยนะครับก็ทำอุตสาหกรรมที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ แต่เขาก็ยังมีpart หนึ่งนะครับที่เป็น แอล เอช ที่เป็นตัว Asset Management นะครับที่เขาทำกองทุนด้วยนะครับ ซึ่งกองทุนของเขาก็ชื่อว่า แอล เอช ที Prop นะครับหรือว่า แอล เอช Thai Property นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ที่ลงทุนในสินทรัพย์ในไทยเท่านั้นนะครับ ความน่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่า หนึ่ง ลงทุนมานานแล้วนะครับ สอง ผลตอบแทนก็มีชนะบ้างแพ้บ้างผลตอบแทนชี้วัดนะครับ แต่ว่าผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนะ ในช่วงเวลา หก ปีที่ผ่านมานะครับ ผมบอกเลยว่าประมาณเดียวกันกับหุ้น set ห้าสิบ เลยนะ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เกือบจะ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหนังสือชี้ชวนกันว่าประมาณสัก เก้า กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยเขาทำยังไงแล้วมีอะไรบ้างอยู่ในนั้นนะครับ มันจะเหมือนหรือแตกต่างจากกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ตัวอื่นของค่ายอื่นๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ แล้วก็ไปดูกราฟกันเหมือนเดิมนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ในหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญนะครับ อัปเดตล่าสุดเป็น ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะครับ กองทุนนี้ชื่อกองทุนเปิด แอล เอช Thai Property นะครับ หรือว่า LHTPROP นั่นเองนะครับ กองทุนรวมเป็นแบบ Fund of Funds นะครับ แบบว่าสามารถไปลงทุนเนี่ยกองทุนรวมอื่นๆได้นะครับ แล้วก็เป็นกองทุนรวมที่เน้นอุตสาหกรรมกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะครับกองทุนนี้เขาบอกว่ามีการกระจุกตัวในผู้ออกตราสารนะครับ แล้วก็หมวดของอุตสาหกรรมด้วยนะครับ จึงมีความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนอาจจะสูญเสียเงินจำนวนมากนะครับ ทีนี้นโยบายการลงทุนกันบ้างนะครับ ว่าเขาไปลงทุนยังไงบ้างนะครับ เขาบอกว่ากองทุนนี้มีนโยบายการลงทุนในหลักทรัพย์นะครับ หรือตราสารในกลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์นะครับ หรือว่าเราเรียกว่า Property Sector Fund นะครับ โดยเฉลี่ยรอบเอ่อบัญชีเนี่ยนะครับ จะต้องไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ากองทุนทั้งหมดนะครับโดยสัดส่วนจะมีอยู่ สอง ประเภทหลักๆนะครับ โดยในตัวแรกนะครับ สิ่งที่เขาไปลงทุนก็คือหน่วยลงทุนของกองทุน Property นะครับ ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ โดยเฉลี่ยในรอบปีหนึ่งเนี่ยไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่านะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นพวกตราสารต่างๆนะครับ ที่ได้มาซึ่งหน่วยของ Property นะครับ ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเหมือนกันนะครับ หรือที่ให้ผลตอบแทนอ้างอิงกับหน่วยลงทุนของ Property นะครับที่จดทะเบียนเหมือนกันนะครับรวมทั้งหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือตราสารสัญญาณทางการเงินที่ให้สิทธิ์ในการได้มาซึ่งหุ้นดังกล่าวนะครับพวกอาจจะเป็นตระกูลของ Warrant ต่างๆนะครับรวมถึงกองทุนอาจพิจารณาลงทุนในเงินฝากธนาคารตราสารแห่งหนี้ตราสารกึ่งหนี้กึ่งทุนนะครับใบสำคัญแสดงสิทธิ์ต่างๆนะครับก็คือว่ามันพูดง่ายๆว่ามันมีหน่วยลงทุนของ Property นะครับและหรือจะไปลงหุ้นก็ได้นะครับและถ้าเกิดจะไปพวกสินทรัพย์ที่เป็นสภาพคล่องนะครับก็ยังมีพวกเงินฝากตราสารหนี้นะครับหรือสารพวกเอ่อตราสารพวกกึ่งหนี้กึ่งทุนนะครับใบแสดงสิทธิต่างๆเนี่ยสามารถไปลงได้หมดเลยนะครับเพื่อหาดอกผลเนี่ยนะครับหรือดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเพื่อให้เอามาจุนเจือในเรื่องของเอ่อกลยุทธ์การลงทุนในโครงการนะครับเพื่อว่าเกิดในฝั่งของอสังหาไม่ดีอย่างน้อยก็ยังมีพวกสินทรัพย์สภาพคล่องเนี่ยเอาดอกเบี้ยมาเข้ากับกองทุนได้นะครับกองทุนนี้มีกลยุทธ์มุ่งหวังผลตอบแทนให้มากกว่าดัชนีชี้วัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นแบบ active management นั่นเองนะครับเขาบอกว่าผู้ลงทุนควรศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเสี่ยงของกองทุนที่ส่วนท้ายของเอกสารฉบับนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอ่านหนังสือชี้ชวนเนี่ยอ่านให้ครบนะครับอ่านให้รู้ว่ากำลังลงทุนอะไรนะครับแล้วเราเหมาะสมกับมันหรือเปล่านะครับเขาเนี่ยมันก็เข้าเรื่องนี้เลยว่ากองทุนนี้เหมาะสมกับใครบ้างนะครับเขาบอกว่าต้องเป็นคนที่รับความผันผวนของราคาหลักทรัพย์กองทุนรวมไปได้นะครับซึ่งอาจจะปรับตัวสูงขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับเพราะว่าพอไปลงใน property ลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวกับ property นะครับมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีนะครับไม่ได้ลดน้อยลงไปจากหุ้นล้วนๆเลยนะครับ ผู้ที่สามารถลงทุนในระยะกลางถึงยาวได้ด้วยนะครับเราไม่พูดถึงว่ามาลงว่าเก็งกำไรระยะสั้นหนึ่งปีหนึ่งเดือนสองวันสามวันนะครับอย่างนั้นไม่เอาเพราะว่ามันจะมีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยให้มองเป็นระยะกลางถึงยาวละกันนะครับถ้าเกิดผมมองเนี่ยการลงทุนในกองทุนรวมอย่างน้อยก็ต้องขอสักสามปีนะครับสามปีห้าปีเจ็ดปีว่ากันไปแต่ว่าพอมันต่ำกว่าสามปีเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับมันมีความผันผวนค่อนข้างสูงข้อที่สามก็บอกว่าผู้ลงทุนที่ต้องการการกระจายการลงทุนไปยังหน่วยลงทุนของกองทุนกลุ่ม Property นะครับอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ลงพวก Property อยู่ในหุ้นนะครับหรือว่าไปลงพวกหุ้นธรรมดาโดยที่ไม่ค่อยมีพวกกลุ่มของ sector อุตสาหกรรมที่เป็น Property นะครับหรือว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็สามารถใช้ตรงนี้เพิ่มพอร์ตให้มันมีเรื่องของการกระจาย asset ได้ดีขึ้นด้วยนะครับคุณต้องระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างนะครับเขาบอกว่ามีนโยบายลงทุนแบบเจาะจงอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงในเรื่องว่ามันลงใน property เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีการกระจายตัวถูกไหมพอไม่กระจายตัวเนี่ยความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนหรือว่าเวลามันลงทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพิจารณาในการกระจายตัวลงในหลายๆอุตสาหกรรมด้วยนะครับทีนี้แผนผังของตำแหน่งความเสี่ยงนะครับก็อยู่ที่เสี่ยงสูงมากนะครับหรือว่าเป็นแปดเลยนะครับเนื่องจากว่าคือกองทุนรวมเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นตระกูลสักหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็อาจจะเป็นกลุ่มของตราสารหนี้หรือว่าพวกตลาดเงินนะครับ ห้า หก นะครับก็เป็นพวกกองทุนรวมผสมหรือว่ากองทุนรวมหุ้นนะครับเจ็ดเนี่ยก็จะเริ่มเป็น sector fund นะครับพวกหุ้นที่ลงในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับแต่พอเป็นแปดเนี่ยนะครับหรือแปดบวกนะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นแปดเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มของ การลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆหรือสินทรัพย์ทางเลือกนะครับก็อาจจะมีอะไรบ้างมีอสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะครับ Infrastructure Fund นะครับมีพวกอ่ามันก็คือกองกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเนาะแล้วก็อาจจะมีพวกทองคำนะครับแล้วก็น้ำมันเป็นสินทรัพย์ทางเลือกแบบนี้นะครับเขามักจะจับมาลงรวมกันไว้อยู่ที่แปดนะครับแต่ทีนี้ว่าเราจะดูว่าไอเสี่ยงสูงมากเนี่ยนะครับแล้วความผันผวนมันมากหรือน้อยเนี่ยต้องลงมาดูข้างล่างนะครับในส่วนของปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญแล้วเราก็ดูว่าความผันผวนของผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรนะครับซึ่งเราจะเห็นว่ามันแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับอะไรดีเปรียบเทียบกับเซ็ตเนาะ set ห้าสิบทุกคนรู้จักนะครับ set ห้าสิบมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า นะครับแต่ว่ากองทุนรวมที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันอยู่แค่ ห้าถึงสิบ เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ว่ามันจะได้เกจของความเอ่อความเสี่ยงเนี่ยเป็นแปดนะครับมากกว่า set ห้าสิบที่อยู่หก หกใช่ไหมแต่ว่าความผันผวนเนี่ยจริงๆของราคาหรือว่าของตัวผลตอบแทนมันเนี่ยมันน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูทั้งคู่เนาะอย่าไปดูแผนผังอย่างเดียวนะครับแผนผังเนี่ยมันแล้วแต่กลยุทธ์มันแล้วแต่มาตรการของแต่ละตลาดหลักทรัพย์เนาะว่าตลาดหลักทรัพย์กลตเนี่ยเขาจัดไว้ตรงนี้ยังไงนะเขาก็จัดว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยให้ไปอยู่ตรงแปดละกันนะครับเราก็ต้องลงมาดูผลการดำเนินงานจริงๆด้วยว่ามันผันผวนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้ความเสี่ยงจากการกระจุกตัวนะครับก็ถือว่าอยู่กลางๆนะครับถือว่ามีการกระจุกตัวพอสมควรนะแต่ว่าไม่ไม่ได้เชิงว่ามันกระจุกตัวมากจนแบบว่าแคบบีบเลยนะครับแล้วเขาก็บอกว่ากองทุนรวมนี้นะครับมีการกระจุกตัวนะครับเป็นกอง trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ ซี พี เอ็น REIT นะครับก็เป็นของทางเซ็นทรัลพัฒนาเนาะแล้วก็มีอะไรอีก Tesco Lotus นะครับหน่วยลงทุนของอุตสาหกรรม Fraser นะครับแล้วก็ของเอ่อ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับจะบอกว่าเอ่อเหมือนเราเพิ่งรีวิวไปตัวหนึ่งของ เอ็ม เอฟ ซี ใช่ไหม ลงเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับในห้าอันดับแรกเนี่ยนะครับ สี่ห้า อันดับแรกลงเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันครับว่ากอง REIT หรือกองอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยเนี่ยมันลงคล้ายๆกันไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะต่างกันก็คือเราต้องมาเทียบ performance แล้วก็เทียบเรื่องของค่าธรรมเนียมครับว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนใครคุ้มค่าที่สุดนะครับ เรื่องของ sector แน่นอนมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความกระจุกตัวอยู่ใน sector ค่อนข้างสูงนะครับก็กระจุกตัวอยู่ในอสังหาริมทรัพย์ พี เอฟ and REIT นั่นเองนะครับสัดส่วนเมื่อกี้เราได้พูดไปแล้วเนาะกลุ่มสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดก็เป็นพวก ซี พี เอ็น REIT Growth นะครับแล้วก็ Tesco Lotus นะครับกลุ่มของ Fraser นะครับแล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับแล้วก็ Impact Growth นะครับเหมือนของ เอ็ม เอฟ ซี เหมือนของหลายๆเจ้าเลยนะครับก็ถ้าลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สินทรัพย์อื่นๆอีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้นะครับเราก็ลงมาดูกันในเรื่องของค่าธรรมเนียมกันดีกว่านะครับค่าธรรมเนียมก็เพดานอยู่ที่ สามจุด สองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ปัจจุบันจะเก็บจริงอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจำไม่ได้เนอะว่าของทาง เอ็ม เอฟ ซี หรือของทาง Principal ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ หรือทางของกสิกรเองเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง ผมจำตัวเลขไม่ได้จริงๆนะครับ อาจจะต้องเอาไปเปรียบเทียบกันเองนะ แต่ว่าตรงนี้ หนึ่งจุดสาม ถามว่าแพงไหมก็อาจจะอยู่กลางๆนะครับ ไม่ได้แพงเกินไป แต่ก็ไม่ได้ถือว่าถูกเลยนะครับ ทีนี้เวลาเข้าซื้อนะครับ ก็มี Front End Fee นะครับ เวลาเราเข้าซื้อเราจะต้องซื้อแพงกว่าค่า เอ็น เอ วี เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เวลาขายไม่มีนะครับ ทีนี้เราก็ดูต่อในเรื่องของผลการดำเนินงานนะครับ ว่าตัวนี้เป็น Active Management แล้วมันมีความน่าสนใจไหมว่ามันชนะ Benchmark หรือเปล่านะครับ โดยที่ Benchmark ของเขานะครับ คือดัชนีผลตอบแทนรวมของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์และกอง Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับ ชื่อยาวมากภาษาไทยนะครับ ตัวย่อก็คือ พี เอฟ and REIT Total Return Index นะครับ หรือว่า พี เอฟ and REIT ที อาร์ ไอ นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นดัชนีชี้วัดในหลายๆตัวนะครับ เกือบทุกตัวแหละนะ ก็สิ่งที่เราเห็นครับ ปี ห้าเจ็ด ในปี ห้าเจ็ด เนี่ย กองทุนสีฟ้าเนี่ยนะครับ ก็จะชนะอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปี ห้าแปด ก็ยังชนะครับ ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ปี ห้าเก้า ชนะอยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ปี หกสิบ เนี่ยแพ้นะครับ ซึ่งแพ้อยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปี หกหนึ่ง นะครับ แพ้อยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปี หกสอง แพ้อยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เราเห็นว่ามันชนะมาในอดีตครับ แต่พอปีหลังๆเนี่ยเหมือนแผ่ว เหมือนแผ่วลงเนาะ เหมือนแผ่วลงจริง เพราะว่ามันค่อยๆเอ่อลดลง ลดลง ลดลงนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยหลังๆเนี่ยสามปีให้ท้ายเนี่ยแพ้ดัชนีชี้วัดซะแล้วนะครับ ทีนี้ลองมาดูต่อนะครับว่าผลขาดทุนสูงสุดในช่วง ห้า ปีนะครับ หรือว่า maximum drawdown เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ก็ผลออกมาอยู่ที่ลบ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถามว่ามันเยอะไหมก็ต้องบอกว่าเอ่อในอดีตการวิ่งมาเลยนะ มันลงไปเยอะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยกราฟของอสังหาริมทรัพย์มันไม่ค่อยแกว่งขนาดนี้นะครับ แต่ถามว่ามันเยอะกว่าตระกูล set ห้าสิบไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ เพราะ set ห้าสิบ มันจะอยู่มาลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังถือว่าลงมาเยอะในช่วงของตัวมันนะนะ ถ้าเราพูดถึงนะครับว่าลงทุนกันมา ห้า ปี สิบ ปีเนี่ย ครั้งนี้ลงเยอะครับในช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับ อย่างที่พูดพูดไปหลายๆคลิปว่าโควิด สิบเก้า มันมีการส่งผลกระทบต่ออสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าตระกูลอะไรอะดูแต่ละอันที่เราลงนะครับ มันมีทั้งออฟฟิศนะครับ มีทั้งห้าง มีทั้ง นิทรรศการที่จัดสถานสถานที่จัดนิทรรศการจัดงานต่างๆนะครับ มันก็ต้องปิดหมดนะครับ ไม่มีใครสามารถดำเนินงานได้เลยในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันส่งผลกระทบในช่วงของโควิด สิบเก้า เยอะ แต่ก็ยังน้อยกว่าหุ้นล้วนๆนะครับ เรื่องของความผันผวนนะครับ เก้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถือว่าน้อยนะครับ ถ้าไปเทียบกับ set ห้าสิบ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็ความผันผวนเนี่ยน้อยกว่าประมาณเท่าตัวนะครับ ทีนี้ผลการดำเนินงานแบบปักหมุดบ้างนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูเลยก็คือว่าให้เรามองกันยาวๆครับ การลงทุนมาประมาณ หก ปีบวกๆเนี่ยนะครับ เพราะกองทุนมันมีมาประมาณ หก ปีกว่าแล้วใช่ไหม ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนเนี่ยยังทำผลตอบแทนได้ เก้าจุ จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถามว่าเยอะไหม ผมบอกว่ามันเยอะนะ เพราะว่ามันได้ผลตอบแทนเนี่ยใกล้เคียงกับตระกูล SET set ห้าสิบ set ร้อยเลยนะครับ แต่ว่าความผันผวนมันน้อยกว่า maximum drawdown มันน้อยกว่านะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันหมายความว่าเราถือสินทรัพย์เนี่ยที่แตกต่างกัน ผลตอบแทนใกล้เคียงกัน แต่เราอะหัวใจวายน้อยกว่าเนาะ เพราะว่ามันเห็นตัวเลขติดลบน้อยกว่า เห็นความผันผวนในแต่ละวันน้อยกว่านะครับ เพราะนั้นเนี่ย อสังหาริมทรัพย์เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีแต่นะครับ แต่ผลตอบแทนของ benchmark ทำได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นั่นหมายความว่ากองนี้ก็ยังแพ้ benchmark อยู่ดีนะครับ แพ้อยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลงทุนมาแล้ว หก ปีก็เท่ากับประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันแพ้มาประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย benchmark ตรงนี้มันทำไว้สูงมากนะครับ ซึ่งกองทุนเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ก็คือมันเยอะแล้วนะ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ benchmark มันทำได้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็เลยเป็นจุดที่อยากให้ดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของเปอร์เซ็นต์การติดลบตั้งแต่ year to date นะครับ ตัวกองทุนเนี่ยทำได้ดีกว่า benchmark นะ เพราะว่ากองทุนเนี่ยติดลบหกนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปี หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบ นะ แต่ว่า benchmark เนี่ยลบไปเก้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในมุมของปีนี้ก็ยังดูว่าใช้ได้นะ ยังดูดีนะครับ นโยบายการจ่ายปันผลบ้างนะครับ นโยบายการจ่ายปันผลมีการจ่ายแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่เกินปีละ สิบสอง ครั้งนะครับ สิ่งที่เราเห็นกันมาเลยว่าแต่ละปีเนี่ยมันไม่ได้จ่ายถึง สิบสอง ครั้งหรอกนะครับ ก็มันก็กระจายมาครับ ตอนปี ห้าเจ็ด สาม ครั้ง ปี ห้าแปด สาม ครั้งนะครับ ปี ห้าเก้า มี หก ครั้งนะครับ อ๋อ ปี ห้าเก้า เจ็ด ครั้งด้วย มีข้างบนนี้อีกนะครับ นี่ เจ็ด ครั้ง แล้วก็ปี หกสิบ นะครับ สี่ ครั้ง หกหนึ่ง สี่ ครั้งนะครับ หกสอง มี ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ปี หกสาม เนี่ยมีแล้ว หนึ่ง ครั้งเมื่อต้นปีนะครับ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ แต่ละปีจ่ายค่อนข้างสม่ำเสมอดีนะ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของตัวเงินนะครับ แม้ว่าจำนวนครั้งจะไม่เท่า แต่ว่าตัวเงินก็ค่อนข้างจะสม่ำเสมอ มีปีที่เยอะมากๆคือปี ห้าเก้า ครับ รวมๆกันแล้วเนี่ยไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์เลย เยอะมากนะครับ ประมาณสัก สอง บาทได้มั้งเนี่ยดูด้วยตาเปล่านะครับ ไม่ได้คำนวณเนาะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีปันผล แล้วก็จ่ายค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ อ่ะ ทีนี้เรื่องของผู้ดูแลผลประโยชน์นะครับ เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ อันนี้หมายความว่ากรณีที่กองทุนของ แอล เอช เนี่ยมันมีปัญหานะครับ จำเป็นต้องปิดต้องอะไรเนี่ย เงินยังอยู่ที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เราก็ไปเคลมหรือรองเงินคืนเนี่ยจากธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ การซื้อและการขายบ้างนะครับ เงื่อนไขมียังไงบ้าง ซื้อและขายนะครับ ทุกวันทำการระยะเวลา แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งนะครับ เหมือนกันเนาะ แล้วก็มูลค่าขั้นต่ำของการซื้อนะครับ ไม่กำหนดนะ แปลว่ามีเท่าไหร่ก็ซื้อได้นะครับ ขั้นถัดไปนะครับ ทุกๆครั้งที่ซื้อเนี่ยก็ไม่กำหนดเหมือนกันนะครับ สบายเลยนะครับ ทีนี้เรื่องของระยะเวลาในการรับเงินค่าขายคืนนะครับ เป็น ห้า วันภายใน ห้า วันทำการนะครับ แต่ปัจจุบันเขาบอกปัจจุบันนะครับ เป็น T บวกสามนะ คือเหมือนลดลงมาแล้วนะครับ ก็เป็น T บวกสาม เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าดีขึ้น อันนี้ก็เป็นหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญนะครับ ของกองทุนเบื้องต้นว่ามีกลยุทธ์ยังไง มีนโยบายยังไงนะครับ ผลตอบแทนดีไหม ค่าธรรมเนียมโอเคหรือเปล่านะครับก็หวังว่าตรงนี้มันจะช่วยเติมเต็มในหลายๆคนเวลาเอาไปเปรียบเทียบกับกองทุนอื่นๆนะครับว่าอย่างเช่นผมพูดไปแล้วมี เอ็ม เอฟ ซี มี Principal นะครับมีกสิกรนะครับหรือมีทาง ที เอ็ม บี ก็ตามเนี่ยเราก็ไปเปรียบเทียบกันครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันเป็นยังไงแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูแต่เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของกราฟกันบ้างนะครับว่าปัจจุบันเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ กราฟเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโอเค อันนี้ LHTPROP นะครับ ในเว็บสยามชาร์ตนะครับ ก็เป็นภูเขาสองลูกครับ ชัดเจนมากๆนะครับ ก็ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบหก นะครับ มีการย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบเก้า ปลายปีนะครับ ก็ไปทำจุดสูงสุดแล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็ดำดิ่งเลยนะ ในช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามันลงไปเยอะจริงๆนะ เพราะว่าราคา ไอ พี โอ มันก็คือ สิบ บาทใช่ไหมครับ ในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยมีลงไปถึง เก้า บาทกว่านะครับ ก็ เอ่อต้องเรียกว่าใจหายพอสมควรนะครับ แบบว่าหนักๆเลยเนาะมันลงไปหนักๆเลย แต่ว่าในมุมมองนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันไม่ได้ลงหลุด สามสิบ เลยนะ มันถือว่าแข็งแกร่งพอสมควรเลยนะครับ ก็ภาพรวมครับเรามองว่ามันมันเป็น cycle ของมันนะครับ เวลามันเจอวิกฤตอย่างเงี้ย สองพันสิบหก สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ มันก็ขึ้นลงได้มันก็มีโอกาสขึ้นได้นะครับ ลองดูภาพนะ ผมมองว่าภาพมันใกล้เคียงกันก็คือว่ามันลงมาแล้วก็กลับตัวได้นะครับ ลงมาก็กลับตัวได้นะครับ ภาพที่เราเห็นคืออะไรบ้างนะครับ นี่จุดตัดนะครับ เกิดจุดตัดแล้วก็ลงมา พอมาตัดอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็คือขึ้นไปแล้วใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยมันลงมาแล้วครับ ตัดภาพเดียวกัน แต่ว่ามันยังอยู่ในประมาณนี้นะครับ เนี่ยอยู่ประมาณนี้ถ้าลองเทียบกันนะครับ ว่าลงมาข้างล่างเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าลึกมากๆแล้วนะครับ ก็อาจจะเปรียบเทียบเข้ากับช่วงนี้นะครับ ลองดู อาร์ เอส ไอ ลงมาลึกแล้วก็มีกลับตัว ลงมาลึกแล้วก็มีกลับตัว เพราะฉะนั้นเราจะยืนยันว่ามันอยู่แถวๆนี้ มันคือจุดต่ำสุดของรอบที่แล้วนะครับ เมื่อเรามองว่ามันเป็นหัวของคลื่นข้างล่างเนี่ยนะครับ กับหัวของ อาร์ เอส ไอ เนี่ย เรามองว่ามันเป็นจุดต่ำสุดแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพนี้มันก็น่าจะเป็นจุดต่ำสุดเหมือนกันนะ แล้วก็จุดต่ำสุดเสร็จปุ๊บมันเริ่มมีเขียวๆมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามผมนะ คือจากจุดต่ำสุดเอาเอาแค่เนื้อเทียนละกัน สิบเอ็ด บาท ตอนนี้มัน สิบสอง บาทเนี่ย มันถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสะสมนะสำหรับผมนะครับ ผมมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆในการที่จะเริ่มเข้าซื้อแล้วนะครับสำหรับ time frame มันนะแล้วก็มุมมองเราคือยังไง เราก็มองอย่างนี้ครับ มองให้มันไปอีกนะครับ ถ้าอยากขายจนจุดสูงสุดเนี่ยก็ไปเอาที่ยอดเลย เมื่อไหร่มันทำหัวปักลงเราก็เริ่มขายนะครับ เนี่ยคือถ้าเกิดใครจะเก็งกำไรก็ทำแบบนี้ แต่ถ้าใครจะลงทุนระยะยาวนะครับ ช่วงนี้ยิ่งเหมาะสะสมเลยนะครับ แล้วก็ถือยาวๆไป พอซื้อในวันนี้มันก็เหมือนกับราคาในวันไหน สองพันสิบเก้า เหมือนกับราคาในวันที่ สองพันสิบหก เหมือนราคาในวันที่ สองพันสิบหก ตอนต้นปีนะครับ มันก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเก็บมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วเนี่ยมันคงสบายใจไปแล้วนะครับ มันคงไม่ต้องมากังวลแล้วนะครับ แต่ก็ทยอยซื้อไปได้ครับ มันยังห่างจากจุดสูงสุดอีกตั้ง สอง บาทกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นช่วงดีที่ที่น่าสะสมเหมือนกันนะครับ แต่ต้องมีความเชื่อนะว่ากราฟมันจะเป็นแบบเดียวกันนะครับอ่ะช่วงข้างล่างก็อาจจะมองงี้นะครับ นี่ ถ้าเราวาดเส้นแบบนี้ คือเราก็แค่มองว่ามันคือการทำแนวโน้มขาขึ้นนั่นแหละ แต่แค่ว่า time frame มันใหญ่มากๆนะครับ ห่างกันในแต่ละคลื่นเนี่ยประมาณสัก สามสี่ ปี เรามองแบบนี้เราจะสบายใจนะครับว่ามันก็คือการไต่ราคาขึ้นไปแหละ วันหนึ่งมันขึ้นไปได้ มันก็ต้องลงกลับมาได้นะครับ มันให้มันเป็น cycle แต่เราก็ซื้อตอนที่มันถูกสิ แล้วก็เตรียมตัวไว้ไปขายตอนแพง เมื่อในอนาคต ห้า ปี สิบ ปีก็ว่ากันไปนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนครับ ส่วนตัวของผมเองเวลาขึ้นไปเยอะเกินกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ ยี่สิบ สามสิบ แล้วแต่เป้าหมายแล้วนะ ผมก็จะขายออกมาครับ แต่ว่าเงินที่ขายออกมาเนี่ย ผมจะเอาไปลงทุนกองทุนอื่นๆต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เงินมันหมุนไปเรื่อยครับ เงินมันจะไม่จมแล้วก็ไม่หายออกมา ถูกไหม มันก็คือการ reinvest ไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มมูลค่าของพอร์ตเราให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ Time frame week นะครับ Time frame week ปัจจุบันนี่เราเห็นอย่างนี้ ในช่วงของปลายปีที่แล้วลงมา พยายามจะขึ้นได้ตอนช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่แล้วก็เจอโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็ดิ่งลงมา ดิ่งลงมาต่ำจริงๆ แล้วก็หลุดราคา ไอ พี โอ ด้วยนะครับ ในสัญญาณ week เราเห็นว่ามันหลุด อาร์ เอส ไอ สามสิบ จริงๆ นะครับ แล้วก็มีการขึ้นไป พยายามขึ้นลงขึ้นลงอยู่นานนะครับ แต่ครั้งนี้ขึ้นครั้งนี้แล้วลงเนี่ยลงลึกจนถึง สามสิบ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าใน time frame week เนี่ยมันลงได้ครบแล้วนะครับ แล้วมันก็พยายามจะขึ้นนะฮะ แต่ว่าทีนี้ time frame week เนี่ยมันขึ้นไปได้สักพักหนึ่งนะครับ เนื่องจากมันลงในไทยล้วนๆนะ พอลงในไทยล้วนๆเนี่ยสภาพตลาดของไทยเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ รวมถึงกับว่ามาตรการของภาครัฐเนี่ยเพิ่งจะมาออกว่าโอเคเปิดนู่นได้เปิดนี่ได้นะครับ แต่ก็มีบางอย่างที่มันยังไม่เหมือนเดิมก็คือว่า คนยังเรื่องของเรื่องของเศรษฐกิจมันยังไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับ พวกสถานที่จัดนิทรรศการ พวกห้างแม้จะเปิดได้แล้ว แต่ว่ายอดคนไปเดินเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะครับ รวมถึงอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยคือในช่วงที่โควิด สิบเก้า เนี่ยมันมีการ lay off พนักงานไปเยอะเหมือนกัน ลดการผลิตเหมือนกันนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังจากเปิดโควิด สิบเก้า ตรงนี้หลุดมาแล้วนะ หลังจากที่เราผ่อนคลายผ่อนปรนกันมาแล้วเนี่ยนะครับ มันต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนในการกลับตัวเนาะ เพราะว่าห้างอะครับ ลองไปเดินดูสิ ทุกวันนี้ห้างคนยังเดินน้อยอยู่เลยนะครับ พวกจัดนิทรรศการเนี่ยแทบไม่ค่อยมีคนเลยนะครับ มันยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันต้องใช้เวลาในการกลับตัวพอสมควรเหมือนกันนะครับ ซึ่งใน Time Frame Week เนี่ยเราเห็นว่ามีการชะลอตัวแล้วนะครับ มีความพยายามที่จะอ่อนตัวลง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเอ่ออาจจะมีโอกาสนะครับที่ลงมาที่ อาร์ เอส ไอ สามสิบ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อ แต่ถ้าถามว่าตอนนี้น่าซื้อไหมก็อาจจะ ซื้อสักไม้ก็ยังดีนะ ผมว่าเผื่อมันมาทำ sideway มันไม่ลงอ่ะ มันทำมันทำ sideway ตรงนี้ขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ขึ้นไปต่อเนี่ย ก็ต้องระวังเหมือนกันว่าเราจะไม่ได้เก็บของถูกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยกลยุทธ์ผมก็คือว่าเข้าหนึ่งที แล้วรอดูครับว่ามันจะลงมาแตะไหม ถ้าลงมาแตะก็ลองดูว่าเราจะเข้าซื้ออีกสักทีตรงนั้นดีไหมนะครับ ไม้ใหญ่แค่ไหนก็ว่ากันไปเนาะ แต่ว่าภาพตัวนี้นะครับมุมมองเนี่ยมันก็ยังดูว่ามันยังเป็นขาลงแหละนะครับ ในมุมมองตั้งแต่ต้นปีปลายปีที่แล้วอะผ่านต้นปีผ่านมาตอนนี้มันยังดูว่าเป็นแนวโน้มขาลง แต่ว่ามันก็ดูมีสัญญาณที่น่าจะใกล้กับตัวได้เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะต้องรอเวลาครับให้ทุกอย่างมันกลับเข้าที่เนี่ยมันก็น่าจะขึ้นไปได้ Time Frame Day นะครับ Time Frame Day เราก็เห็นว่ามันเอ่อลงมา เยอะแล้วก็มีความพยายามที่จะขึ้นไปจริงๆนะครับแต่ว่า ขึ้นไปครั้งนี้นะครับตั้งแต่โควิด สิบเก้า เนี่ย อาร์ เอส ไอ สามสิบ นะวิ่งขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ เรียบร้อยแล้วนะครับตามสัญญาณที่ผมเคยบอกเมื่อ สามสิบ มันคือคนขายมากเกินไปเราควรซื้อเมื่อมันขึ้นไปถึงข้างบน เจ็ดสิบ มันคือคนซื้อมากเกินไปเราควรขายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ใน time frame day นะมันก็ขึ้นครบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกที่มันจะต้องลงมาอันนี้มันเป็นวัฏจักรของมันอยู่แล้วนะครับลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นนะครับมันเป็นวัฏจักรของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นไปชนข้างบนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องวิ่งลงมาครับโมเมนตัมของ อาร์ เอส ไอ มันจะลงมาแล้วเมื่อมันลงมาข้างล่างเนี่ยมันควรเป็นจุดที่น่าสะสมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่มีกองทุนนี้แล้วอยากได้อาจจะรออีกหน่อยครับตอนนี้ อาร์ เอส ไอ อยู่ประมาณ สี่สิบสี่ นะครับเมื่อไหร่ที่มันหลุด สามสิบ นะครับเราควรสะสมแล้วถ้าเกิดใครจะเก็งกำไรก็รอ เจ็ดสิบ ขายแต่ถ้าเกิดใครจะสะสมแบบระยะยาวก็ลองดูครับเราก็ถือในช่วงที่มันต่ำนั่นแหละมันก็จะได้ราคาที่ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของกราฟนะครับสำหรับ LHTPROP นะครับเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ไทยนั่นเองนะครับของค่าย แอล เอช เนาะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับกราฟ
โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกองทุน LHTPROP นะครับก็ไม่รู้ถูกใจกันหรือเปล่านะครับแต่ต้องบอกก่อนว่ากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ที่ลงในไทยล้วนๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับมันลงในสินทรัพย์ที่เหมือนกันนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยตระกูล REIT นะมันก็จะลงเหมือนกันนะครับ ซี พี เอ็น ตัว Lotus ใช่ไหมมี Impact นะครับมี ดับเบิลยู เอช เอ มีหลายๆอันเนี่ยมันคล้ายกันไปหมดเลยนะครับผมรีวิวมาหลายกองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันลงคล้ายกันมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าให้จุดที่มันแตกต่างแล้วกันก็คือว่าเราก็ไปดูครับว่าผลตอบแทนของเขาเป็นอย่างไรนะครับมันอ้างอิงมาจากอะไรนโยบายกับกลยุทธ์นะครับแล้วอีกอันนึงก็คือค่าธรรมเนียมก็ไปดูครับว่าเขาแต่ละที่เนี่ยเก็บเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลองเปรียบเทียบกันระหว่างแต่ละบลจนะครับว่ากองทุนในแต่ละค่ายเนี่ยสำหรับการลงทุนในกองทุนอสังหาเนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับก็เป็นไอเดียแล้วกันนะครับในการเอาไปเปรียบเทียบเนาะก็น่าจะใช้ได้นะสำหรับตัวนี้สำหรับใครที่กำลังลองหาพวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมว่าผลตอบแทนประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าต่อปีเนี่ยในอดีตเนาะมันใช้ได้เลยนะครับทีนี้ผ่านโควิด สิบเก้า มาอย่างที่เราเห็นในกราฟนะครับมันยังไม่ได้กลับตัวได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังเป็นจุดที่น่าสะสมอยู่นะสำหรับมุมมองของผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อยๆทยอยสะสมไปครับอย่าไปลงตุ้มเดียวตุ้มเดียวตุ้มเดียวมันหนักไปนะครับก็ค่อยๆสะสมเพราะว่าในมุมมองของไทยเองนะครับแม้ว่าเราจะเปิดพวกผ่อนปรนนะครับหลังโควิด สิบเก้า แล้วนะครับปลดล็อกล็อกดาวน์เนาะแต่ว่าหลายๆธุรกิจยังไม่สามารถกลับมาทำธุรกิจได้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของห้างเปิดแล้วแต่คนยังไม่เข้านะครับหรือว่าจะเป็นพวกอุตสาหกรรมต่างๆโรงงานต่างๆมันยังไม่มีคนกลับมาทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าพวกการจัดนิทรรศการคอนเสิร์ตมันยังไม่ได้เนาะเขายังปิดอยู่พวกนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ย ต้องดูกันยาวๆนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าการสะสมช่วงนี้มุมมองผมผมว่ามันค่อนข้างดีนะเออเพราะว่าเราซื้อในราคาที่มันมันมันหลุดจากช่วงโลมาไม่เยอะมากนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่อัพไซด์นะครับในการที่จะวิ่งไปกลับเป็นราคาเดิมก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ย ประมาณหนึ่งเลยนะครับไม่น่าจะต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเอาแบบช่วงสั้นๆนะครับปีสองปีแล้วไปขายเนี่ยก็ยังจะดูมีโอกาสนะครับถ้าเทียบกับหุ้นไทยที่ตอนนี้ขึ้นมาสูงมากจนมันรู้สึกว่าแพงแล้วนะครับก็อสังหาริมทรัพย์ก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดูน่าสนใจนะครับเป็นกลุ่มที่ยังวิ่งตามตลาดอยู่ยังไม่ได้แบบไปพร้อมกับตลาดหลักทรัพย์เท่าไหร่นะครับก็น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครอยากดูคลิปอื่นกองทุนอื่นนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมเนาะเพราะว่าช่วงนี้อัดคลิปรัวๆนะครับทำคลิปรีวิวกองทุนเนี่ยทำแบบสัปดาห์ละสี่ครั้งนะครับมี Robo Advisor นะครับมีให้เงินทำงานหลากหลายคอนเทนต์นะครับก็จะค่อยๆพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ขอลาไปก่อนอะตอมไดอารี่การเงินสวัสดีครับ